ก็กราบสวัสดีครับผม ก็สวัสดีครับผม อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจสร้างกังหันลมนะครับผม ซึ่ง ก็ยังไม่รับจ็อบ <laughs> รับจ็อบนะครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายงานก่อนนะครับผม ซึ่งอันดับแรกเราจะต้องไป เกตดิน แต่ว่าผมไม่มีรถเกตสักเท่าไหร่ ผมเลยจะเอารถแมคโครไปนะครับผม โดย ภารกิจแรกเราก็คือต้องขนย้ายนะครับผม รถแมคโครไปนะครับผม ไปแบบ ตัง เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถเทรลเลอร์ไปนะครับผม รถพ่วงนะครับผม รถพ่วง เป็นรถพ่วงนะครับ โอเค เป็นบุคคลมองที่หนึ่งก็คงจะไม่ได้ ได้อยู่ครับ อ๋อ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวปิดแผนที่ก่อน ถอยยาว ค่อยๆถอย ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค นี่ได้ละ โอเค เชื่อมต่อกันเรียบร้อย ไปฮะ เดี๋ยวเราจะออกทางนี้ดีกว่านะครับผู้ชม เดี๋ยวพลิกซ้ายพลิกขวาก่อน โอเค ค่อยๆนะครับผม เพราะว่าเราจะเอารถไมคโครไปนะครับ โอเค โอเค เอาลง ไปกันนะครับผม สุดยัง โอเค สุดแล้ว เปลี่ยนรถกันฮะ เดี๋ยวเป็นบุคคลที่หนึ่งดีกว่าครับ เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนนะครับผม เป็นช่วงเช้านะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมช่วงเย็นเร็วจังอะ เปลี่ยนอีกวัน เปลี่ยนอีกวัน พอ โอเค พอแล้วครับผู้ชม ไปต่อฮะ เฮ้ย เดี๋ยว ขึ้นยังไม่ได้ครับผู้ชม โอ้ ทำไมล้อฐานมันใหญ่กว่านั้นนะ เฮ้ย หรือว่าผมเลือกผิดนะ ใช่จริงด้วย <laughs> ผู้ชม เลือกเทรลเลอร์ผิดนะฮะ เลือกเทรลเลอร์ผิดชีวิตเปลี่ยนฮะ โอเค ออกก่อนฮะ เดี๋ยวเอาไปเก็บในโกดังก่อน เดี๋ยวเอาอีกอันมาครับผม อีกอันครับผมแป๊บนึง แมคโครใหญ่ก็อยากจะเอาไปนะแต่ว่าไม่ดีกว่า โอเคเอาออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ารถลากจูงมันเล็กเกินครับจะต้องเอาอันใหญ่ เอา2ล้อมา โอเคเอาเฮ้ยเดี๋ยว เอาเป็นงี้เหรอ โอเคกลับมาแล้ว มา เมื่อกี้เราเอามาผิดอันนะ เพราะว่าฐานมันเล็กเกินนะฮะ เป็นไงคันใหญ่ ล้อเลี้ยวทั้งหมด2ล้อนะครับผม เป็นล้อ ไฮดรอลิก หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> พูดมั่วครับผม ค่อยๆถอย ค่อยๆถอยฮะโอเคขี้เกียจแล้ว เอาเลยเรียบร้อยแล้วฮะ ล้อฟรีฮะเมื่อกี้ เราได้มาฟรีๆ โอเค ได้อยู่ ค่อยถอยฮะ เดี๋ยวเราน่าจะทำได้ โอเค ถึงพื้นเรียบร้อยแล้ว โอเคบุคคลมองที่หนึ่งอ่ะ อันนี้น่าจะขึ้นได้นะ ว่าผมเกลียดไอ้บุคคลมองที่หนึ่งตรงที่มันไม่สามารถควบคุมแบบอิสระได้นะ คือมุมมอง ไปกันนะโอ เคครับค่อยๆไป เดี๋ยวเราจะไปอันนั้นกันนะผม โอ้ ข้อความแจ้งเตือนอะ ก็ไปฮะ เรียบร้อยฮะ โอ้เสียงรถ เรียบร้อยครับผม ไปกันนะ เราจะไปมาร์คแผนที่ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูแผนที่ก่อนครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูแผนที่ก่อนไซต์งานเราอยู่อีกฟากเมืองนะครับผม โอเค เราเนี่ยจะผ่านสะพานไปนะครับผม ไปได้อยู่นะครับผม แต่สะพานตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันจะข้ามได้หรือเปล่า ซึ่งผมเองก็จะอ้อมนะครับผม ผมคิดว่าสะพานตรงนี้มันใช้การไม่ได้ เพราะว่ามันของผมยังไม่สร้างอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะอ้อมแล้วกัน อ้อมไกลเหมือนกันนะ โอเค ไป ภารกิจขนส่งแม็คโคร เริ่มได้ go โอเค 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 ได้ละ <laughs> จำแผนที่ไม่ได้นะครับผม โอเค ค่อยๆนะครับ เพราะว่าเราเป็นรถเทรลเลอร์นะครับผม โอเค ได้อยู่ครับผม ไป หรือว่าเราผ่านได้วะ ไม่ได้ฮะ ใช่ป่าวะ ผ่านได้ครับผู้ชม ผ่านได้ ผ่านได้ หรือว่าคนละสะพานวะ หรือว่าสะพานอีกฝั่ง โอ้แล้ว โอ้โห เจ็บหนักอะ เออ ใช่จริงด้วยครับ มันคนละสะพาน หรือเปล่าวะ เนี่ย มีเรือยอชต์ด้วย ไปนะ เดี๋ยวผมบุคคลที่หนึ่งดีกว่าครับ ค่อยๆขับไปครับ เป็นรถ มินูมาเปล่า โอ้แล้ว รถสายครับผู้ชม ค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เออ แบบว่ามันก็มีทางลัดนี่ แต่ว่าเราไม่ไปดีกว่าครับ ค่อยๆไป โอ้สายสาย วงเวียน วงเวียน เดี๋ยวเราจะแทรกเส้นรอบ นอกนะครับ โอเค ตรงไป เดี๋ยวเราจะเอาฟันปีศาจออกนะครับ โอเค สวย สวย ไป ไปฮะ ทำไมเมืองนี้มันไม่ค่อยมีรถบ้างวะ เฮ้ย เบรกครับผู้ชม เบรก เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับ อยู่อีกฝั่ง เอาเขียวแล้ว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  ค่อยๆไปฮะผู้ชม เป็นภารกิจขนส่งฟันปีศาจนะครับผม วันนี้ท่าเรือ แกถึงแล้วผู้ชม ไฟแดงฮะ เนี่ย โอเคเขียวแล้ว ไปไป เอาฟันปีศาจมาสร้างร่มนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บลืมครับผู้ชม เฮ้ย เราต้องเอาบันไดลงด้วยฮะ เรียบร้อยฮะ เราลงแบบธรรมดาไม่จำฮะ แล้วผมจะเอาบันไดลงทำไมวะเนี่ย ช่างเถอะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราแบบ
น้องนะ น้องนะคะ
สวยสวยอะ
นะคะ
ไปฮะ ค่อยๆไปฮะ
มาเลยอย่าเด้อน้องนะน้องนะ
อะไรครับเนี่ยโอ้โห เป็นภารกิจนะครับผม ขนส่งอันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาสร้างกังหันยักษ์นะครับ ภารกิจต่อไปก็ สวย ค่อยๆใช้ฟันเล็กๆนี่นะ
เย้ น้อง น้อง
สำหรับวันนี้เราก็ขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอจบเพียงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม บ๊ายบาย